สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีมก็จะมาทำเนย เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีมจะทำข้าวโพดอบเนยให้แม่แม่ทานกันนะคะอันนี้เป็นข้าวโพดที่เราปลูกกันเองเนาะแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่
ทุกเย็นนะคะ ถ้าไม่มีฝนนะคะ เราก็จะมานั่ง ดื่มน้ำชาหรือหากิจกรรมอะไรมาทำร่วมกันที่ตรงนี้นะคะ ในช่วงเวลาค่ำๆเพราะว่าเราก็ยังไม่นอนเนาะและอีกอย่าง ออกมารับอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเวลาค่ำคืนนะคะ ก็ รู้สึกอบอุ่นดีนะคะ อบอุ่น อบอุ่นใจนะคะทุกคน
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเอาเนยใส่เข้าไปนะคะ พอดีเราเอาเนยแช่เข้าไปในตู้เย็นนะคะ ก็เลยแบบมันค่อนข้างที่จะละลายยากนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ เอ่อจะบอกว่า
我来看没有呀？还有这样的。
เอ่อ ข้าวโพดของเรานะคะก็เพิ่งออกมาจากเตาเหมือนกันนะคะก็ไม่เป็นไร เนาะ เนยเริ่มละลายแล้วล่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ แล้วเราจะใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมขอใช้มือนะคะ
嗯，
ใส่เกลือสักประมาณอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่าที่จริงอ่ะ เราใส่โดยปกติแล้ว
么贵？
ขนมเออไม่ใช่ขนมสิข้าวโพดอบเนยโดยทั่วไปแล้วนะคะก็จะทานได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จก็ทานได้เลยแต่บีมมีสูตรที่พิเศษกว่านั้นนะคะก็คือบีมจะใส่พระเอกของ บีมเข้าไปด้วยนะคะนั่นก็คือ นี่
那个的。
กะทินะคะกะทิสดนะ เดี๋ยวบีมขออนุญาต ใช้มีดในการ นะคะ ที่จริงเนยอันนี้นะคะก็คือ <laughs> บีมใช้ไม่หมดเนาะบีมก็เอามาใส่ถุงแล้วใส่ตู้เย็นอีกทีนะคะ โอเค ขออนุญาตชิมก่อนนะ ขออนุญาตชิมก่อน อืม ตอนนี้คือ หอมเนยมากนะคะแล้วก็ หวาน นะคะแล้วก็บีมเอาเกลือใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวบีมขอคนก่อนนะ บีมเชื่อว่า ทุกคนต้องชอบแน่ๆเลย ทำขายได้นะคะเพื่อนๆสูตรนี้เนี่ยบีมไม่หวงเลยนะคะมี เกลือนะคะมีอ่ะหลักๆคือมีข้าวโพดมีเนยมีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็มีพระเอกของบีมนะคะกะทินะคะ น้ำกะทิสด อร่อยมากค่ะทุกคน อยากให้นาชิมเอานะ
เร็วเร็ว
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เคยกินแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ปกติจะไม่มีน้ำกะทิเนาะที่เคยกินอะแต่อันนี้บีมใส่น้ำกะทิเข้าไป กลมกล่อม
Lá này ở đưa lá này. Nó
อร่อยไหมอ่ะนะ ชอบชอบปฏิ